นอนน้อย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 ทำนอนน้อยนะคะจอนนี่ทำนอนน้อยนะคะ เช้าตรู่นะคะ จอนนี่ทำนอนน้อยแล้วนอนน้อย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  นอนน้อย นอนน้อยตื่นมาต้องทำนอนน้อยก่อนนะคะนอนน้อยทำไงลูกอ่ะนอนน้อยนอนน้อย ตื่นมาต้องทำนอนน้อยก่อนนะคะ แล้วก็หยอกกับน้องนะคะ อีแม่หัวจะปวดนะคะหยอกกันตั้งแต่เช้าจนดึกเลยนะคะ ไปแล้ว นอนน้อยไปแล้วคนนี้ทำอะไรเป็นนี่คนนี้นี่ฮะคนนี้ทำอะไรเป็น เอิ้นขวัญนี่ทำอะไรเป็น จอนนี่ทำนอนน้อยเอิ้นขวัญทำอะไรลูกฮะ เฮ้ นอนน้อยนอนน้อย ขณะนี้เวลาตีห้าครึ่งนะคะ หยอกกันตั้งแต่ตีสามนะคะหยอกกันเป็นช่วงๆนะ ขณะนี้ตีห้าครึ่งแล้วจ้า เอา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 นอนน้อยนอนน้อยเอานอนน้อยเอา ไปโน่นแล้วสวัสดีค่ะ